แต่ก็ต้องยอมรับนะเรื่องการดูใจเต้นเนี่ยดูแบบเพ่ง จะดูแบบปล่อยวางเนี่ยจะมีผลต่างกัน จะยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อครั้งหนึ่งที่พระเจ้าเจ้าได้ธรรมะใหม่ๆแล้วครูบาอาจารย์ให้ปกครองสำนักและท่านเข้ากรรมฐาน คราวนี้ก่อนเข้าพรรษานี่ก็มีพระรุ่นพี่มาปฏิบัติด้วยเราก็แนะนำให้ดูใจเต้นแบบที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนนะยกมือแล้วก็ดูใจเต้น ปรากฏว่าพอปฏิบัติไปได้เดือนหนึ่งท่านก็ เหมือนกับว่า ประกาศตัวเองว่าอรหันต์ เนี่ยพอเข้าพรรษาเราก็เป็นผู้บริหารงานในสำนักไงเพราะว่าท่านมอบให้เราดูแล แล้วก็ จัดให้พระขึ้นผู้แสดงธรรม ประจำวัน ในตอนหัวค่ำ นะขึ้นปฏิบัติธรรมบนศาลาร่วมกันพอปฏิบัติแล้วเราก็ฟังธรรม จากผู้มาแนะนำธรรมท่านก็ประกาศตัวเองเป็นพระอรหันต์ทั้งๆที่เราบอกอย่าประกาศ โอ้ยเลยวุ่นวายกันยกใหญ่เลยคราวนี้โอ้โหฮือฮาฮือฮาปฏิบัติเอาเป็นเอาตายกัน คราวนี้ถึงคราวข้าพเจ้าก็ไปพูดมั่งผีมันก็ไปเข้า นะไปเข้าพระองค์หนึ่งเราก็ไปไล่ ใช้พลังภายในไล่ไล่องค์นี้มันก็ไปเข้าอีกองค์หนึ่งพอไล่อีกองค์มันก็มาเข้ากลับมาองค์เดิมจนกระทั่งสู้ไม่ไหวนี่นี่สมาธิแบบข้าพเจ้าแบบอัตตาเนี่ยนะ ไอ้บารมีของเรามันก็ ส่วนกายมันก็ไม่พอ นะแต่ส่วนจิตนะมีละ เพราะเราเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าก็เลย นะไปอาราธนาครูบาอาจารย์กำลังเข้ากรรมฐานเนี่ยมา ท่านก็มาแสดงธรรม นะแบบปล่อยวางแล้วเราก็นั่งลงไปนั่งฟัง ปรากฏว่า เออมันก็ไออาการของอัตตาที่สำรวมเนี่ยมันก็คล้ายๆว่าเริ่มผ่อนคลายลงเป็นปกติ คราวนี้เราก็มาพิจารณาถึงว่าข้อดีข้อเสียอย่างสมาธิ นะดูใจเต้นแบบที่ข้าพเจ้าแนะนำเนี่ยมันมีพลังอำนาจทำให้คนได้ธรรมะเร็วมีปาฏิหาริย์มาก แต่ธรรมะของครูบาอาจารย์เป็นธรรมะที่อยู่กับ การ ส่วนรวมเป็นส่วนใหญ่ อยู่ด้วยกันได้ นะเหมือนกับคนที่เรียกว่าอยู่ในสังคมเนี่ย นะก็ไอ้กิเลสอะไรแต่มีอะไรแต่มีอะไรมันก็ไม่ค่อยแสดงออกมามันรู้จักปกปิดรู้จักควบคุมอยู่ได้ นะ ไม่เหมือนกับพวกที่ทำอะไรสุดโต่ง <laughs> พวกนี้จะทำอะไรที่พิสดารไป นะต้องไปอยู่ผู้เดียวเป็นส่วนใหญ่ นะเพราะว่ามันคนเป็นคนพิเศษ เพราะนั้นผลที่ได้ที่เสียมันแตกต่างกันในเรื่องของอัตตาที่แสดงออก นะอย่างของข้าพเจ้าเนี่ยจะแสดงออกการปรุงแต่งมากแต่ก็สลายได้ครูบาอาจารย์ก็ยอมรับนะบอกว่า ท่านเผยแผ่ธรรมเพียงแค่ปีเดียวนะผมเผยใช้เวลาตั้งยี่สิบปีกว่าจะได้ คนที่ได้ธรรมะ ขนาดเนี้ยผมใช้เวลายี่สิบปี แต่ท่านใช้เพียงพรรษาเดียวแหมก็เลยมาชมเราทำให้เราได้ใจขึ้นไปซะอีกเนี่ย เพราะฉะนั้นนะทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียนะก็อย่างที่ว่าเนี่ยก็ถ้าเราเข้าไปยึดในศูนย์กลางกายอัตตามากๆมันจะแสดงออกอะไรที่รวดเร็วรุนแรง มีปาฏิหาริย์มาก แต่ถ้าเราดูแบบสบายๆนี่เราก็ไม่ได้แสดงออกภายนอกมากมันก็เป็นแบบปล่อยวาง ดูความรู้สึกให้ชัดมันก็ค่อยๆตัดไปเป็นสุขายิปัสสโก ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยไปด้วยกันได้ สบายๆทำไปเรื่อยๆเนืองๆแล้วมันก็อาการปรุงแต่งมันก็ไม่ ไม่เข้ามายุ่งอะไรมากมาย นะแต่การบรรลุมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราก็เลือกเอาแล้วกันว่าเราจะปฏิบัติการใดเราควรจะด่วนการใดที่เราควรจะชักช้าการใดควรจะเพ่ง การใดควรจะปล่อยวางก็ขอให้มีสติสัมปชัญญะสองตัวแค่นั้นน่ะ ให้ชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยวว่า ไม่เกินเจ็ดปีแล้ว ยกเว้นแต่ว่าเราปฏิบัติผิดก็คือว่าไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะเนี่ย ข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจโภชเนมตัญญุตาคือบริโภคแต่พอควรชาคริยานุโยคคือทำความเพียรไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย จะทำแบบสบายๆเรื่อยๆหรือจะทำแบบเพ่งแบบอาศัยอำนาจฌานสมาธิก็มาผสมเนี่ย ถ้าอาศัยฌานสมาธิก็มาผสมมันก็บรรลุเร็วหน่อยนึง นะ ถ้าอาศัยแบบเรื่อยๆแล้วก็มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆประหารกิเลสไป ยกเว้นแต่บารมีเราเยอะแล้วเราจะปฏิบัติแบบปล่อยวางหรือแบบเพ่งอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีสติสัมปชัญญะตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้เนี่ย นะให้อยู่มันอยู่ในฐานทั้งสี่ได้นั่นก็ใช้ได้แล้วล่ะ